สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เราพาทุกคนมาขับรถเล่นในดอยมูเซอนะคะ ทุกคนที่เห็นจะเป็นภูเขาแล้วก็มีข้าวโพดนะคะไร่ข้าวโพด บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นทุ่งข้าวสีทองนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนคือทุ่งข้าวด้านขวาซ้ายมือนะคะ เป็นสีทองแล้วก็ตัดกับภูเขาหญ้านะคะ ทุกคนสีเขียวท้องฟ้า สีน้ำเงินสีฟ้าสดใสค่ะ ทุกคนเราก็เดินชมบรรยากาศคืออากาศไม่ร้อนเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก อุ่นๆเดินชิลๆรับกับธรรมชาตินะคะ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ที่เขาปลูกบนภูเขานะคะ ทุกคนเป็นสีทองเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงสีทองที่เป็นรวงข้าวที่เขาตัดไปแล้วนะคะ ทุกคนสวยดีทุกคนเนี่ย แต่เดินก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวมันเป็นตอๆมันก็จะต่ำได้นะคะทุกคนบรรยากาศดีทุกคนดูวิวสิ มันฟินมากเลยหายใจโปร่งโล่งสบายมากค่ะทุกคน เดี๋ยวแพรรี่ก็จะชมบรรยากาศแถวนี้แล้วก็ถ่ายรูป เอาบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พาทุกคนมาชมทุ่งหญ้านะคะ มาชมธรรมชาติสวยๆสองข้างทาง ตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่เข้าไปดอยมูเซอนะคะ ทุกคนก็จะผ่านหมู่บ้าน ผ่านภูเขา ผ่านทุ่งข้าวโพดนะคะสวนกล้วยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เกษตรที่เขาทำการเกษตรแล้วเขาก็เอาไปขายนะคะ ตรงตลาดมูเซอนะคะ ทุกคนถนนที่เราเข้ามาไม่มีรถผ่านมาแม้แต่คันเดียวนะคะ ทุกคนก็บรรยากาศเงียบๆสงบเหมาะกับการขับรถเล่นชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนสวยเราก็จอดรถถ่ายรูปนะคะ ทุกคนมันฟินมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ แพรรี่มีอาร์ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวถ่ายรูปเพลินๆกับวิวสวยๆก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย